สวัสดีครับอยู่กับช่องเต้าพงวีสองอัพวันนี้เราจะพาไปรีวิวรถนะครับเป็นเจ้าเวฟร้อยสิบ110นะ,บะนี่นะสภาพเดิมๆทั้งคันนะครับเดี๋ยวเอาดูทีท่ทบนหน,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 น่อยก็แบบว่าเนี่ยคันนี้ครับมันเป็นตัวรองของสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยแห,ห,หละนี่คือนี้มันใช้วัดความเร็วจักรันนี่ยครับใส่เนี่นยเขาเรียกว่าอะไรวะใส่ไมมวัดความเร็วป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่ค่อยรู้ไงนี่นะครับนี่ดือโอนังขน,นะครับ อยากรู้นะรว่าสเตอร์เดิมของของรถสเตอร์เดิมนี่มันสเตอร์เท่าไหร่นะครับอยากจะรู้นะนี่มันมีสเตอร์ตีนด้วยนะครับบอกขาวมีตีนด้วย,น,วยนี่นะครับก็แบบจะประมาณนี้ก็คือเปิดคลิปใหม่กไม่รู้จะรีวิวอะไรมากครับก็สําหรบวันี้ก็น่าจะจบคลิปเพีงเยงแค่ครับ อันนี้นี่สตาร์ทมือนะครับถ้าอันสตาร์ทมือติดแล้วเราจะให้ช่างเขาถอดอันนี้สตาร์ทตินถอันสตาร์ตีนออกนะครับแล้วก็ก็มีสตาร์ทมืออ่ะสตาร์ทไม่ติดก็คือเข็มอย่างเดียวเข็มอะไรทุกนี่นะครับถ้าใครชอบคลิปอะไรก็อย่าลืมถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วอันนี้ก็ไปละเรียบร้ครับก็ถ้าใครชิคกี้นายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิกคล้ายแล้วก็กดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามเฟซบุ๊ครับต้าของหนะไปละบาย